เทศบาลนครแม่สอดออกล้างตลาดบ้านเหนือเพื่อความสะอาดปลอดภัยตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิดในพื้นที่ค่ะ
นางสาวกัญจนาถหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีมอบหมายสั่งการให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาการรองปลัดและนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจและพนักงานคลีนไซเคิลร่วมกันทำการกวาดล้างทำความสะอาดบริเวณแผงขายสินค้าชั้นวางสิ่งของทางเดินจับจ่ายสินค้าพืชผักสวนครัวอาหารสดอาหารแห้งโดยทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพนักงานคลีนไซเคิลและพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดบ้านเหนือจะร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดบ้านเหนือเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดได้นำรถน้ำดำเนินการฉีดพ่นล้างในตลาดสดพร้อมกับพนักงานบริษัทคลีนไซเคิลทำความสะอาดล้างทางเดินแผงวางสินค้าจากนั้นเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบทั้งหมดให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคต่างๆและหน้าเดินจับจ่ายใช้สอยทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี